ครับผมสวัสดีครับ ผมอาจารย์ภูนะครับมาไลฟ์สดที่ Facebook เพจหวยหุ้นหวยไทยนะครับวันนี้ขอเปลี่ยนมุมกล้องนะครับมาเป็นมุมที่อาจจะดูรกๆสักหน่อยนะเพราะว่ามันมันมันเป็นเรื่องเรื่องที่ต้องแบบว่าพูดกันเร่งด่วนเพราะทีผมเพิ่งเสร็จงานนะ จะบอกว่านะครับ วันนี้นะครับเลขผีบอกของผมเนี่ยที่ผมมาพูดเนี่ยคงไม่ยาวมากประมาณสิบนาทีก็จะไปแล้วจะบอกว่าเลขผีบอกนะ งวดนี้แปลก นิมิตบอกเหตุนะครับมาไวมาไวกว่าปกติจริงๆแล้วอะเลขผีบอกอันนี้พูดตรงๆก่อนนะเท้าความก่อนว่าเมื่อสองงวดก่อนน่ะมันค่อนข้างจะเฉียดแต้ม ให้เก้าหนึ่งมันก็ไปออกเก้าสองให้อ่าสามเก้ามันก็ออกสามหกนะครับกลับหัวไปกลับหัวมากลับหัวมากลับหัวไปต้องบอกว่าเลขผีบอกนะมีความเสี่ยงอย่างหนึ่งคือจะเล่าให้ฟังคือถ้าเราเห็นหนึ่งเจ็ด ให้ระวังนะครับหนึ่งจะกลายเป็นเจ็ดแล้วเจ็ดจะกลายเป็นหนึ่งนะครับ เห็นเก้าเจ็ดก็ระวังเก้าหนึ่งนะครับเห็นหนึ่งหกก็ระวังหนึ่งเก้าเลขผีบอกเนี่ยเป็นเลขกลับกอกนะครับ บางทีเราเห็นเป็นหนึ่งมันกลายเป็นเจ็ดเราเห็นเป็นหกมันกลายเป็นเก้านะครับหรือไม่อาจจะเฉียดแต้มอย่างกรณีที่ผ่านมาเนี่ย กรณีแรกเลยนะครับเมื่องวดสองงวดที่แล้วเนี่ยมันกลับหัวและงวดล่าสุดเลยมันเฉียดแต้มนะครับเน้นเก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งมันออกอะไรครับออกเก้าสอง มันก็เฉียดไปนะครับอย่างที่บอกคือเลขผีบอกเนี่ยมันเป็นเลขที่ มันเป็นสายแบบคล้ายๆว่าความรู้สึกอะล้วนๆเลยนะไม่เกี่ยวกับการคำนวณนะ คือหวยเนี่ยมันจะมีสองแบบ หวยที่เกิดจากการคำนวณก็คือสิบอันดับเลขเด่นที่ผมก็ขายอยู่แล้วนะครับร่วมเปิดให้ร่วมบุญอยู่แล้วนะครับนะ ทุกคนก็สามารถร่วมบุญได้อันนี้คือสิบอันดับเลขเด่นที่แบบมาตรฐานที่มันคำนวณออกมานะแต่ว่าเลขผีบอกเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือมันมีเลขไม่เยอะหาง นะครับและมันก็ไม่แพงมากด้วยนะครับร่วมบุญอยู่แค่สองร้อยห้าสิบหรือบางงวดถ้าเกิดว่างวดไหนเลขปังๆหน่อยก็สองเก้าเก้านะครับบอกเลยว่าเลขผีบอกเป็นเลขที่เหมือนเราเล่นแล้วสนุก เราเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เล่นไม่หนักหรือเป็นคนที่เล่นแบบเรื่อยๆสนุกสนุกอ่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไรอ่ะเล่นเลขผีบอกก็ได้นะเพราะว่ามันมีแค่หกหาง ห้าหางบ้างหกหางบ้างแต่งวดนี้ผมมีเลขวิ่งตัวฟันธงด้วยนะ เลขผีบอกปกติไม่มีฟันธงเลขวิ่งนะแต่ว่างวดนี้ผมมีสามตัวตรงๆให้สองหาง แล้วก็มีเลขวิ่งตัวฟันธงตัวเดียวนะครับวิ่งตัวเดียวเนี่ยไม่ระบุบนล่างนะครับให้อีกหนึ่งตัวเพราะว่าอะไร เพราะหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยต้องใช้ว่าคำว่านี้มีความฝันดีกว่าอย่าไปคำว่าสมาธิหรือว่าอะไรเลยหรือผีบอกเลยเอาว่าผมฝันแปลกๆฝันคล้ายๆเดิมๆประมาณ สามสี่ คืนติด รู้เลยครับว่างวดนี้สำคัญ เพราะเป็นงวดที่อยู่ใกล้เคียงกับการบวงสรวงปู่พญานาคมากที่สุด และเป็นงวดที่มีลักษณะที่หวยออกนะครับก่อนบวงสรวงไม่กี่วัน และพิธีนี้เป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ของอาจารย์ภูอาจารย์ก้อยด้วยนะครับบอกเลยว่า มันมีอะไรที่แบบว่าค่อนข้างจะชี้นำมากเลยว่างวดนี้ ถ้าตัวอาจารย์ไม่ค่อยถูกลูกศิษย์ต้องถูกอ่ะเอาง่าย ผมไม่ถูกคุณต้องถูกอ่ะ แต่ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะว่างวดนี้บอกตรงๆนะ เป็นงวดเดียวที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เยอะที่สุดในรอบปีหกห้าที่เริ่มขึ้นมาไม่นานเนี่ย เป็นงวดที่อาจารย์ซื้อลอตเตอรี่เยอะที่สุดครับ ปกติซื้องวดหนึ่งนะอย่างมากก็สิบสองใบอย่างเยอะเลยนะแต่งวดนี้ชุดห้าใบนะครับหลายชุดมากนะครับจนรู้สึกว่าโอ้โหงวดนี้ ฉันปาเข้าไปยี่สิบใบแล้วใช่ไหมเนี่ย ไปนับดูเล่นๆชุดห้าใบประมาณสามชุดทีเดียวนะผมบอกเลยว่างวดนี้ อาจารย์เล่นหวยเพลินไปหน่อยนะครับเพราะว่า ค่อนข้างมั่นใจนะว่านี่มีความฝันแบบเนี้ย ก็ไม่แน่นะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมยี่สิบไร่ที่ต้องคิดๆเอาไว้ในอีกประมาณสัก หนึ่งปีข้างหน้าจากนี้ อาจจะไม่ต้องรอเป็นปีก็ได้นะ <laughs> มันอาจจะภายในครึ่งปีจากนี้ อาจได้สร้างต่อเลยก็ได้ครับมันก็ไม่แน่ผมบอกเลยว่าผมสร้างอะไรก็ตามแต่ ผมมองว่ามันเกิดประโยชน์สูงสุดเท่านั้นถึงสร้าง นะครับศูนย์ต้นแบบเราเนี่ยเราสร้างเสร็จปุ๊บถ้าเริ่มมีคนปฏิบัติธรรมกันบ้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราสร้างศูนย์ใหญ่ต่ออยู่แล้วแต่ผมว่าผมคิดในใจว่าจะเอาเงินมาจากไหนเนาะ ใช่ไหมคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกก็เลยคิด มันมีไม่กี่ทางที่จะได้เงินมาสร้างศูนย์ศูนย์ใหญ่นะครับมันใช้เงินหลายล้านทีเดียวผมมองว่าหนึ่งนะครับตัวอาจารย์เองถูกหวย หรือสองนะครับลูกศิษย์ของผมเนี่ย ทำธุรกิจรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้ามีกิจการงานใหญ่โตมีโชคมีลาภต่างๆหรืออาจจะถูกหวยรางวัลใหญ่ๆกันต่างๆนานานะครับแล้วมาช่วยร่วมบุญสร้างอาจารย์ภูผมว่านะ บางทีสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เป็นอาจินไตยอ่ะมันไม่อธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์หรือหลักใดๆแต่รู้แค่ว่าเราสร้างความดีเราคิดดีทำดีพูดดีอ่ะ สิ่งดีมันเกิดขึ้นตั้งแต่ที่เราคิดแล้วอ่ะ แค่เราคิดสิ่งที่ดีเนี่ยพลังมันเกิดแล้ว คือพูดง่ายคนเราจะมีออร่าอยู่ในตัวนะครับทุกคน ที่เป็นรังสีกายออกมาเนี่ย พอเราคิดดีทำดีพูดดีสิ่งต่างๆที่รอบตัวเรามันเป็นออร่านะครับเหมือนตามหลักวิทยาศาสตร์คือเป็นพลังงานบางอย่างที่ออกมาเนี่ยมันเป็นพลังงานบวก เมื่อคิดบวกชีวิตมันก็เลยบวกนะครับผมเป็นคนคิดบวกครับ ซื้อลอตเตอรี่ทีไรก็คิดเสมอว่าอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งห้าใบหรือว่าสามใบอะไรนี่นะนี่คือคิดบวกแต่ที่จริงแล้วมันไม่เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่หรอกครับบางคนอาจจะโชคดีเรื่องการงานโชคดีเรื่องการเงินโชคดีธุรกิจก็ได้นะครับวันนี้เลขผีบอกนะครับฝันเหมือนเดิมติดติดกันหลายคืน หรือว่าครูบาอาจารย์กำลังจะบอกว่าอาจารย์ภูซื้อเถอะซื้อสินะไม่ต้องบอกใครก็ได้นะซื้ออะไรก็ได้แต่โดยตัวผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ เอ่อเล่นหวยไม่ค่อยหนักโดยปัจจุบันนะเล่นหวยไม่หนักเมื่อก่อนอาจจะประมาณก่อนที่สร้างบ้านอาจารย์ก้อยอาจารย์ภูที่ปากช่องอาจจะเล่นหนักหน่อยพอบ้านเสร็จแล้วเลยสร้างเลยเลยสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบเล่นหวยช่วงหลังเนี่ย ผมจะเล่นหนักผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะผมรู้สึกว่าใจมันผมมันอยู่ที่สวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรมไปแล้วอ่ะ มันทำให้ผมเองเนี่ยแม้กระทั่งผมขายหวยเองนะผมยังไม่ค่อยเล่นเลยนะครับมันก็แปลกนะคือจิตใจผมเนี่ยทำหวยขายเนี่ยอยากจะให้คนมาร่วมบุญแล้วไปถูกหวยไปมีโชคมีลาภกันมากกว่าที่ตัวเองจะเล่นแล้วถูกเองนะอันนี้พูดจริง หลังๆมาก็เลยเนี่ยในเมื่อฝันแปลกๆหลายคืนติดกันอ่ะ ผมก็เลยต้องทำเลขผีบอกมาไวหน่อยเพราะผมมั่นใจว่าเลขผีบอกงวดนี้ มีโอกาสเข้าสูง และผมมั่นใจเลขวิ่งของผมด้วยว่ามา เลขผีบอกไม่เหมือนเลขคำนวณนะ เลขผีบอกเป็นเลขสายมูครับประมาณว่าสายอาจินไตยล้วนๆรู้ได้เฉพาะตนนะครับแล้วไม่มีคำอธิบายใดๆ เอาว่าลองดูครับ เลขผีบอกงวดนี้มีทีเด็ดอยู่แค่อย่างเดียวที่ผมเห็นนะ คือเลขวิ่งตัวเดียว ที่ไม่ระบุบนล่างนะครับแต่มีอยู่ในเลขผีบอกงวดนี้นะครับและเลขผีบอกงวดนี้ไม่ได้สองเก้าเก้านะ ลดราคาลงมาเหลือสองร้อยห้าสิบ เพราะว่ามันหลุดไปสองงวดแล้ว ก่อนอันนี้กลับหัวนะครับก็ถือว่าหลุดไปแล้วล่าสุดนะครับให้เก้าหนึ่งกับแปดหนึ่งมันออกเก้าสองเฉียดไปแต้มนึงนะครับ เลขผีบอกอย่างที่บอกอะครับคุณเล่นคุณต้องมีสติ บางทีเราให้เก้าหนึ่งระวังหกหนึ่งบางทีเราให้แปดสองไม่ต้องกลับเพราะแปดผมไม่ถือว่าพาซี่ให้เจ็ดเก้าระวัง อะไรเจ็ดหก หรือไม่ก็หนึ่งเก้ามันมันเป็นเลขที่อันตรายมากเลขผีบอกเนี่ยมันไม่ค่อยมาตรงๆนะครับส่วนใหญ่จะมาตัวกลับๆบ้างตัวอะไรบ้างคนยิ่งตามเยอะยิ่งกลับตัวยิ่งตามเยอะยิ่งเฉียดแต้มนะครับดังนั้นบอกเลยว่าเลขผีบอกผมมีแค่หกหางนะครับงวดนี้ ใครจะกลับหัวก็กลับใครจะบวกแต้มลดแต้มก็แล้วแต่คุณนะครับถือว่ามันเป็นเลขแฟนตาซีมันเป็นเลขขำๆเลขแบบว่าเหมือนกับ เลขสนุกสนุกกันนะแบบตามภาษาชาวบ้านที่เขาแบบไปขุดต้นไม้กันแล้วก็เจอเลขอะไรอย่างเงี้ยหรือมีร่างทรงแล้วชี้นิ้วชี้อะไรอย่างเงี้ยออกมาเอออย่างเงี้ยประมาณเนี้ยอย่าไปซีเรียส ถือว่าร่วมบุญกับอาจารย์สองร้อยห้าสิบบาทอาจารย์เอาไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมเอาไปสร้างโรงรถเอาไปสร้างห้องน้ำเอาไปสร้างลานธรรมอะไรเงี้ยคิดอย่างนี้ไปนะครับถูกผิดอย่าไปเครียด เงินสองสามร้อยมันไม่ทำให้ชีวิตเราแบบพังทลายหรือว่าล่มสลายไปหรอก นึกซะว่าเราเล่นหวยสนุกสนุกร่วมบุญกับอาจารย์ไปครับเลขที่บอกงวดนี้อาจารย์มั่นใจครับเลขวิ่งตัวเดียวของอาจารย์นะครับที่เขียนให้เพิ่มนะครับปกติจะมีจะจับคู่ประมาณห้าหกหาง แล้วก็สามตัวตรงประมาณหนึ่งถึงสองหางแต่วันนี้เลขวิ่งตัวเดียวฟันธงครับ เลขผีบอกให้ด้วยเพราะว่าฝันแบบนี้มาสามสี่คืนติด มีสิทธิ์มาครับ แล้วมันฝันซ้ำๆนะซ้ำไปซ้ำมาซ้ำมาซ้ำไป เรื่องเดิมแหละครับ ผมว่าครูบาอาจารย์อยากจะบอกให้ผมถูกหวยแหละ ผมก็ซื้อเยอะวันนี้ผมก็ซื้อยี่สิบกว่าใบแล้วนะแต่บอกตรงๆ พอละยี่สิบกว่าใบนี่ผมว่ามากละไม่เอาละไม่ถูกก็ไม่ถูก คนที่เล่นเลขผีบอกผมอะก็ขอให้ถูกแล้วกันเอาแบบว่าเอาเลขวิ่งตัวเดียวไปเล่นแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลย สักห้าใบหกใบก็ได้ หรือไม่ก็ใบหนึ่งก็ยังดีอ่ะหกล้านเนาะคิดอย่างนี้หรือใครไม่ชอบเล่นหวยไม่เป็นไร เอาไปเสี่ยงทายอะไรบางอย่างที่คุณคิดว่ามันเป็นเกี่ยวกับในศาสตร์ตัวเลขเอาก็ได้ ไปเสี่ยงทายอย่างอื่นที่ไม่ใช่หวยก็ได้ผมก็ไม่ได้บังคับว่าเลขผีบอกต้องเป็นหวยรัฐบาลไทยนะ มันอาจจะเป็นแบบเสี่ยงโชคอย่างอื่นหรืออาจจะเป็นประมาณว่า อาจจะมาในหวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวหรืออาจจะเป็นหวยนำโชคอะไรประจำประจำเดือนนี้อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คุณจะคิดนะครับผมมองว่ามันเป็นเลขแบบเลขทิพย์อ่ะ มันเป็นเลขเทวดาเป็นเลขเทพยานาคเป็นเลขกายทิพย์เป็นเลขผี สื่อจิตอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปแล้วแต่คนจะคิดนะแต่ผมบอกเลยว่ามันเป็นอจินไตย มันไม่สามารถอธิบายด้วยหลักของวิทยาศาสตร์หรือว่าหลักใดๆได้นะครับมันเป็นความเชื่อที่อย่าไปคิดอะไรกันเยอะยิ่งคิดเยอะก็ยิ่งปวดหัวเป็นโรคประสาทเปล่าเอาว่าเลขผีบอกคือเลขทิพย์ ที่ผมอาจจะ ทำขึ้นมาแล้วกันหรือว่าอาจจะมีการใช้การสังเกตหรือใช้ลางสังหรณ์อะไรทำขึ้นมาแล้วกันนะมันจะเฉียดแต้มบ้างกับหัวบ้างอะไรบ้างหัวสั้นหัวยาวบ้างอย่าว่ากัน ถือว่าเป็นการร่วมสนุกแล้วก็ร่วมบุญกับอาจารย์ด้วยนะครับครับผมครับเลขผีบอกงวดนี้นะครับสองร้อยห้าสิบ ใครอยากจะ ขำๆสนุกสนุกกับการเสี่ยงโชคนะครับไม่เครียดนะ ร่วมบุญกับอาจารย์ได้สองร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าส่วนใหญ่อาจารย์ภูก็ไปทำบุญนั่นแหละเอาไปทำบุญกุศลเอาไปสร้างประโยชน์ต่างๆนะครับครับผมวันนี้มาสั้นๆนะเคยมาพูดเกี่ยวกับเลขผีบอกสั้นๆจะไปละนะครับวันนี้อาจารย์นะครับก็จะขอพูดสั้นๆแค่นี้แหละ ใครจะอยากเล่นอยากเล่นเลขผีบอกนะมันมีไม่กี่หางหรอก แล้วก็มีเลขวิ่งฟันธงตัวเดียวนะครับ ให้ด้วยนะงวดนี้ไม่ธรรมดาครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมครับสวัสดีครับมานิดเดียวครับมาแป๊บเดียวครับสวัสดีครับ